สวัสดีจ้า ได้ยินบ่เนาะ มาอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวค่ะ มาเที่ยวห้าง The Walk ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มันเป็นหยังบุมักกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด <laughs> เขามีให้กินหลายอย่างบ่เอาเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะอืม ลูกชายปรุงให้เดี๋ยวเดี๋ยวซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเขาเฮ็ดดีดีเดะล่ะคนเข้าร้านเขาหลาย ฮะ มีไส้แก้วนำเพิ่นว่า อันนี้ไส้แก้วนี่ค่ะ เสียงอู้อู้อาอานั่นเสียงหลานเดะนั่นบ่มีหยังดอกหลานเล่นอยู่ข้างหลังหนูเนี่ยเออเล่นเล่นรถน้อยพาหลานมาเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ก็เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> หลานก็อู้อู้อาอาเพิ่นว่าเพิ่นเอารถแล่นไว้เออ เอา เนี่ยเบิ่งเป็ดเขาตอนใหญ่อีกแล้ว พ้อเป็ดตอนใหญ่อีกแล้ว เอากินก่อนเด้อเอามา แซ่บนำกัน อืม แซ่บจริงๆ อืม อันนี้สิเป็นไส้เป็ด เขาแถมไส้เป็ดมา สูตรเขานี่แหละ บ่ได้อ่านซ้ำว่าเขาชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ มีไส้เป็ด กรอบกรอบ
อานี่จัง
แล้วก็มีตอนเป็ด อืม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีก๋วยเตี๋ยวปลาก็มีก๋วยเตี๋ยวมีหมด เลือกกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด <laughs> อืม เป็ดเปื่อยเปื่อย เป็ดแซ่บ
ใครไม่อยู่ละ
เฮ็ดดี บ่เหม็นคาว ผู้ใด มาเที่ยว The Walk อะ ก็ลองมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเบิ่งเด้ออยู่ชั้นล่างสุดอะชั้นข้างใต้เนี่ย เขาสิมีร้านเป็นฟูดอะ อืม ฟู้ดเซ็นเตอร์เพิ่นน่ะ อืม อร่อย สิมีเสียงหลานน้อยเล่นแหน่เด้อจักหน่อยบ่เป็นหยัง <laughs> เสียงน้องไดน่าน่ะ ที่ชอบแล่นเข้ามาอยู่ในกล่องหนูอะ อืม อืมไส้เป็ด อร่อยมากเลย
นี่อยู่
ให้หลายหลาย อืม อืม อร่อยจ้ะ อืม โอเคเนาะนำเสนอก๋วยเตี๋ยวเป็ด อ่า The Walk เกษตรนวมินทร์นะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>